สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องแนนนะคะ ก็วันนี้อ่า น้องแนนก็มาถึงที่สังขบุรีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินตลาดเย็นกันค่ะ
นี่ไงชุดมอญ
อ่า ใช่ อ่าชุดมอญนะคะ ที่พี่ๆอยากเห็นกันนะคะ ก็ชุดมอญก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสองชุดนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นชุดมอญจะเป็นชุดที่เสื้อจะเป็นสีขาว แล้วก็ผ้าถุงจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ก็เสื้อจะเป็นสีขาว แล้วก็สลงจะเป็นสีแดง จริง ๆ ก็มีหลายสีนะคะ แต่สีที่แบบว่า สีประจำชาติเลยก็จะเป็นสีขาวแดงนะคะ จะเด็กจะผู้ใหญ่จะอะไรก็ใส่แบบนี้หมดเลยค่ะ
อันนี้เป็นชุดกะเหรี่ยงนะ
อันนี้จะเป็นชุดกะเหรี่ยง จริง ๆ แล้วชุดมอญนะก็ไม่ได้เป็นมอญแบบมอญเจ้านะ จะเป็นชุดจะแปลงมาเหมือนกัน
เป็นชุดที่แบบพัฒนามาแล้ว
มันเป็นชุดที่แบบว่าแบบให้คนไทยแบบสวมใส่ง่าย
จำใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่ชุดที่แบบว่าแบบคนบ้านหนูใส่กันเลยไม่ใช่แบบนั้นนะ
มอญแท้ๆ
แต่นี่คือแบบเขาแปลงมาแล้วผ้าถุงก็ยังมีความแตกต่างเลยเห็นไหม บางลายก็คือไม่ใช่เลย จะเป็นลายที่แบบเขาแปลงมาแล้ว
อือฮะ
มีแต่ก็มีร้านกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักจริงนะ <laughs> น่ารักมาก
เออน่ารักนะ เป็น แต่มันขาดแน่
อืม
อืม
เป็นกระเป๋าที่น่ารักใช่
แต่น่ารักดีนะ เหมือนที่เรามีไหมใช่ไหม
ใช่
ที่เราได้ฟรีมา นี่ไงลูกป๊าป๊ากำลังเดินอยู่ครับ
มีกระเป๋า มีของแบบ พวกกำไลข้อมือ พวกอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็มีเยอะมาก ๆ นะคะ ก็ใครไหวก็มาเดินได้เลยค่ะ ก็จะเดินสะพานก็ยาวมากนะคะ แล้วก็ อุ้ยคิดถึงพ่อ
พ่อใช้แบบนี้เหรอ
พ่อใช่ พ่อไม่ใช่ใช้เลยแล้วพี่พ่อทำเอง
อ๋อ
<laughs> ต้านรอไหม
นี่ไงลูก หล่อไหมครับ
ป้าป๊ารอไหมโอ้งงงง
นี่ไง
<laughs> ป้าป๊ารอไหมลูก ไม่เอาป้าป๊าหงุดหงิด
ชอบไหมครับ ให้ป๊าใส่ไหม ให้ป๊าใส่ไหม
<laughs>
ทำมาจากเอ่ออะไรนะ ทำมาจาก
ที่ที่หลุดมาจากไม้ไผ่อะ
เอ่อต้นไผ่อะกาบไม้ไผ่อะ
เออ นั่นแหละ หลุดมา
ของน่ารักน่ารักเยอะนะ
แล้วก็มีของพวกแบบโยกอย่างที่เราเคยไปที่เมืองเลย ใช่ไหม
ใช่
เชียงคาน ของขายก็เยอะนะคะ แต่ก็สำหรับน้องแนนน้องแนนมองว่าของขายนอกจากชุดมอญนะ ทุกอย่างก็จะเป็นคล้ายๆของไทยหมดเลย
กาแฟไหม
มีกาแฟมาจากประเทศน้องแนนเลย
เหรอ
ใช่แล้ว
กาแฟพม่าเหรอ
ไม่ใช่พม่าหรอกก็คือมาจากประเทศ เออ ก็เป็นพม่าแหละเขาทำมา
เอาไหม
เมื่อก่อนอะเคยกินอันนี้
เมียนมา
กาแฟเพียงเบอร์กว้างคิดกว้างฮะฮะ
ลองไหม
คิดกว้างฮะเที่ยวกว้างฮะ
เอากาแฟ
<laughs> เอาขนมไหมลูก
ชานมดีกว่าชานมนี่แหละ
ลูกเอาขนมไหม เอาขนมให้ลูกไหมพ่อ พี่นัดอ่าซื้อชานมมานะคะ ถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปชิมกันที่โรงแรม
อ่าโอ้น้องแนนมีแต่แบงค์พัน <laughs> มีแต่แบงค์พันอ่ะป้า
ก็ไม่เป็นไร
มีแต่แบงค์พัน
ไม่มี
ไม่มี
เอาถือหน่อยเดี๋ยวดูสิ
มีโอนเปล่า
ไม่มีป้าโทรศัพท์ไม่มี
อ๋อไม่มีโทรศัพท์
ลูกก็ไม่มีลูกก็ไปฝั่งโน้น
อ๋อ
อ๋อ มีพอดีเลยค่ะลุงน้อย
มีพอดีเลย
อืม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ทอนสิบบาท
อ๋อนี่ไงขายกาแฟด้วย
หนูหิวน้ำมากเลยตอนนี้
นี่ไงน้ำ
เอาน้ำเปล่าได้ไหม
น้ำคุณป้าเนี่ย
น้ำเปล่าพอแล้วป้าจะกินน้ำอะไรหรือเปล่า
ไม่เอา
ชามะนาวไหม
ชามะนาวไหม
เออเอาชามะนาวหมก เอาชามะนาวแก้วหนึ่งนะ
ใช่แล้ว อันนี้เป็นร้านที่ เป็นร้านอาหารมอญนะครับมีโจ๊กหมูด้วยนะ มีโจ๊กหมูนะครับมี
อ๋อ
คนนี้ชาสี่ห้าก่อนเลย
อ่าป้อนได้ไหมมานะ
โจ๊กมีชา
ป้อนได้
โจกอ่ะนะ
อ๋อ
จะซาโจก
มันก็เชี่ย มันก็เชี่ยป้อนได้จะเชี่ยมาแล้ว
ปอยได้มู
เมื่อวานไกลร้านที่ชาตินะป้อนได้
อ่าหนาว เว คลายมือเวซอยได้ซะแล้วแล้วเป็นรังกาไอ้เช่าหนังหมู
อ่าเดี๋ยว อ๋อพนักงานเตอร์
จะสักมาปอยด่า แค่ง่ายเลย
อ๋อเดี๋ยว
อืม
โอ้ร้านข้าวแช่มีแค่ร้านเดียวต้องข้างหน้านู่นเลยอ่ะ
เปิดไหม อ๋อเปิดไหมเปิดกี่กี่โมง
ป้าเขาบอกว่าเปิดเปิดอยู่
อืม
ป้าเขาจืดในดื่ม
ผมว่าชะ มกมกกิน
ชามะนาว
ชาปนา
เดี๋ยวชามะนาวนะสดชื่นหน่อยพูดเยอะแล้วเจ็บคอมากเลย สามสิบบาทค่ะ
อ่า
อ่ะนิวตันครับลองชิมดูหน่อยลูก
อ่ามาชิมมาดูดน้ำก่อนดูดน้ำก่อน
มามามมามามลูกมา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 นี่
ก็เหนื่อยดูดน้ำก่อนเร็ว
เป็นไงบ้าง
อืม
อ่ะเอาลูกลงได้แล้วให้เขาเดิน
ตาป้าบอกว่าจูงแขน <laughs> นี่ตั้งขานี่ตั้ง
อ่านิวตันป่าหน่อยค่ะ
พี่ป่าก่อนก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวน้องร้องไห้
อ่ะป้า
อ่าอ่าปะปะอ่ะ
<laughs> ป้าป้าแป้ง
เดี๋ยวน้องร้องไห้ น้องคนเขาจะให้น้องคนละห้าสิบอันนี้แล้ว
อ่ะนิวตันป้าแป้งหน่อยค่ะลูก
ป่าแป้งหน่อยครับคุณสุดหล่อ
อ่ะหนูหนูเอาหมวกออก
เอาไหมเอาไหม
พี่ป่าให้น้องพี่ป่าให้น้อง
ก่อนป้า เอาหมวกออกหน่อย เอ้ยไม่เอา
น้องน้อง
อีกฝั่งนึงฝั่งนึง
โอ้ร้องไห้เลย
ได้ข้างเดียวได้ข้างเดียว
น้องหรือเปล่าน้องเอาแผ่นเดี๋ยวพี่สาวฝากด้วยไหม
พอแล้ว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 
อ้าวไม่ค่ะ
กลัวนะครับ นี่ดูสิป๊าป๊าทาแป้งเห็นไหมล่ะ ป๊าป้า เห็นไหมครับป๊าป๊าทาแป้ง นิวตันไม่ทาแป้งเหรอป๊าป๊าเหรอ ฮะนี่ไงป๊าป๊าทาแป้งนี่ไงครับ อืม อืม
มา
มา เอ๊ นิวตันกลัว ไม่อยากให้หยุดกับที่นะครับเลยร้อง
ใช่ไหม
อ่ะ
ให้หนูอุ้มไหม
ไม่เป็นไร
สลับกันหน่อย
เมื่อกี้ว่าจูงแขนไปละ อืม
ก็จริงๆแล้วนะคะสำหรับน้องแนนแบบการมาเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบเต็มที่กับการมาเที่ยวเนาะแบบ เนาะป้าเนาะ
อืม
แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปเหรออ๋อนึกว่าไลฟ์สด <laughs> ตอนนี้ก็จะเดินกลับแล้วนะคะไม่ไหวแล้วน้องนิวตันอ่า
<laughs>
เริ่มงอแงแล้ว ทำไมเขางอแงเหรอปะ
เขาไม่อยากให้อยู่กับที่ไงเขาอยากให้พาไปเรื่อย
เขาอยากดูแบบสวยอะไรของของเขาใช่ไหม
ๆใช่แล้ว เดินไหมลูกลองเดินไหม
โอ้ดูลูกเขา
มาป๊าป๊าจูงแขน
ดูแม่กับลูกแต่งตัวเหมือนกันน่ารักจังเลย
ได้
ไปค่ะลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะขยะนะ
ไปไปไปป๊าป๊าพาเดินเร็ว หนึ่งสองสาม ใส่หมวกไหมลูก ใส่หมวกไหม ใส่หมวกไหม อ่า อ่า ไปเลยไปเลย ตรงเนี้ยสวยเลยอะ ตรงเนี้ยสวยเลยอะนิวตัน เนี่ยนานต้องถอดแมสอะ
อ่ะงี้ก็ได้
นิวตันครับ นิวตันนิวตันมองกล้องหน่อย
เขาไม่มองหรอกเอาหนึ่งสองสาม
<laughs> ป่ะ <laughs> นี่ถ่ายวิดีโอด้วย
เฮ้ยทำไมเออแต่ละนี่
ถ่ายวิดีโอด้วย
ทำวิดีโอเหรอ
ไม่เพลียเหรอลูกฮะนั่งรถเหนื่อยเหรอครับ นั่งรถเหนื่อยใช่ไหม
ทำไมทำหน้าอย่างนี้แล้วทำไมทำหน้าอย่าง
เป็นคาเฟ่นะครับข้างล่าง เป็นคาเฟ่แบบ กาแฟดริปนะ นะครับเป็นกาแฟดริปครับกาแฟมือหมุนแล้วก็มีร้านลูกชิ้นแล้วก็มี นะครับที่นั่งทานนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปที่ดูดีมากเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราลงมาถ่ายรูปกันเพราะว่าวันนี้ ไม่ไหวแล้ว วันนี้ไม่ไหวแล้วเพราะนิวตันเหนื่อยแล้วครับ
ผมตังไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้คือ ตรงนี้คือเป็นเป็นแพสำหรับถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหม หันมาครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ถ่ายตอนเขายกเลยป่ะ
นะครับก็วัฒนธรรมของภาษานี่ก็คือเป็นพม่าบ้างมอญบ้างเนาะใช่ไหม
เก็บข้างบนสิ
นะครับ เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบเอ็ด
อายุสิบเอ็ดแล้วเก่งจังเลย
อายุแปดค่ะ
แปดขวบแล้ว
แปดขวบ
แล้วเสื้อชมพูล่ะอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดเท่ากันเลย
แปดคนเดียว
อืมหนูแปดคนเดียวเลย
ลาดมาเออบือไทยเยอะจะโป่งค่ะ
เก่งจังเลยครับลูก
ชอบมากมันนี้น่า
ภาษาภาษาที่พูดนี่ภาษาอะไรครับ
ภาษามอญค่ะ
ภาษามอญเลยใช่ไหมโอ้เก่งมากเลย
ใช่กินข้าวพูดภาษามอญก็เป็นว่าเชเปิด
เชียเปิลอ๋อแปลว่ากินข้าวใช่ไหม
เป็นว่ากินข้าว ใช่
อืม เก่งจังเลยครับ
ถ้าน้ำเส้นได้ก็เป็นว่ากินน้ำ
อืม บ้านอยู่ฝั่งไหนลูกอยู่ฝั่งโน้น
บ้านอยู่ฝั่งมอญ
อ๋อฝั่งฝั่งโน้นคือชุมชนชาวมอญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วฝั่งโน้นล่ะ
ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งกะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อฝั่งกะเหรี่ยง
มอญไทยกะเหรี่ยง
อ๋อไทยกะเหรี่ยงอยู่ฝั่งนี้ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นเป็นมอญ
มอญไทย
อืม
มอญไทยกะเหรี่ยง
มีอยู่สามกลุ่มเลยใช่ไหมสาม
ลูกค่ะสามกลุ่มก็มี
อืม สามชนเผ่า สามกลุ่มเนาะ
ลูกค้าฝั่งนู้นเยอะกว่าเด็กเธอเด็กเธอ
อืมแล้วเด็กที่อยู่ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้เรารู้จักกันไหม
รู้จักกันค่ะแต่แค่คนฝั่งมอญเขาเดินไปอยู่ทางนู้น
รู้จักค่ะ
อ๋อแล้วเราเรียนโรงเรียนที่ไหนลูก
อยู่เรียนอยู่เรียนวัดกวางวิเวการาม
วัดกวางวิเวการามอยู่ฝั่งไหนครับฝั่ง
ใช่ ฝั่งมอญค่ะ
ฝั่งมอญ
ถ้าโรงเรียนอนุบาลสังขบุรีก็จะอยู่ฝั่งไทย
อนุบาลสังขะอยู่ฝั่งนี้ อ๋อโอเคเก่งมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
จิเจน
นี่ครับน้องๆที่อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ฝั่ง
นิวตันกับคุณแม่ไปเดินที่นู่นแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับโอ้ยดีมากๆเลยนะ ผมเอากล้องมานี่ไม่ได้ใช้กล้องตัวเองเลยครับแขวนอย่างเดียว ข้างบนนู้นก็จะเป็นวัดหลวงพ่อคง ข้างล่างจะมีล่องเรือนะครับ ล่องเรือ เก่งจังเลย
แก้มอีก อืมโอ้น่ะอืม
อืม เย้
ทำไมหน้าเช่าเท้ต้องหอมแก้มเลย
ทำไมหน้าเศร้าจังลูก
ตั้ม
<laughs> มองกล้องกันเร็ว วันนี้นะครับก็เดินกันเหนื่อยเลยนะครับตั้งแต่หัวหัวฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของกะเหรี่ยงนะครับกับกับไทยนะครับส่วนส่วนฝั่งนี้ที่เราเดินไปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งของชุมชนชาวมอญนะครับ เนาะแต่ก็คือบนแผ่นดินไทยนั่นแหละนะครับ ก็เมื่อกี้ได้มีโอกาสไปพูดคุยน้องๆนะครับ น้องๆก็น่ารักมากนะครับ วันนี้เราสามคนก็เหนื่อยกันแล้วนะครับก็
อืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเราจะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะแต่งชุดนะครับ
ชาวมอญ
เป็นชาวมอญกันนะครับ ก็เตรียมชุดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่ชุดมอญแล้วก็มาตักบาตรเนาะ
จ้า
นะครับนิวตันก็เหนื่อยแล้วครับ วันนี้เดินทางไกลแล้วก็ไม่ได้พักเลยนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับ บ๊ายบายครับมีอะไรอีกไหม
บ๊ายบายค่ะ ก็ อ่าจริงๆก็ไม่มีนะคะ ประทับใจนะคะ มารอบนี้นะคะ เราก็อ่าได้มีโอกาสเดินก็ช่วงเย็นนี่เองเนาะ
ครับ สวยทั้งหมดเลยครับสวยมากครับ
ก็ สวยค่ะบรรยากาศดีมาก แล้วก็คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นที่ที่น้องแนนชอบเลยถ้าคนไม่เยอะนะคะ ถ้าคนเยอะน่ามันเที่ยวไม่สนุกใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
แต่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็แบบดีเลย แล้วก็มีแพให้แบบมามาค้างเยอะนะคะ แต่เราไม่ได้จองแพไว้เพราะเราจองไม่ทันนะคะ
จองไม่ทัน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่โอเคมากนะคะ ก็ อ่าฝากติดตามต่อไปนะคะ ว่าน้องแนนมีคลิปอะไรต่อเนาะก็รอติดตามกันไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ